เล่นยากมันซื่อ
เรากินสองกล่องได้ไหมอะ
เอาดิ
กินไหวก็กินพี่
เฮ้ยจะกินกับเอ็มได้เพราะว่าเอ็มกินไม่หมดอยู่ดีใช่ป่ะ
ได้
แต่เราอยากกินแกงเขียวหวาน
กินของหวานกันดีกว่าพี่
ไม่กินเลยนะ
อะไรอ่ะมันเป็นนี่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
สังขยา
ใช่ป่ะ
ไม่ชอบกินเต้าหู้
ใช่
ชอบ
ชอบ
เรื่องนี้ต้องหัวสบายใจแล้ว
ก็เนี่ยเต้าหู้ทำไมแกไม่กิน
อร่อยจะตายแล้วหัว
กินเดี๋ยวกินหมด
ปอนไม่กินข้าวเหรอ
ปู พอแล้วพี่
เอาข้าวไหม
นะ
คนนี้แม่งก็
คนกินข้าวน้อยเหลือทุกวัน ทุกมื้อโอ้ยพี่กินกับอะไร
ครับเยอะแยะ
มันก็เราว่ามันก็โปพอๆกัน
โป๊กว่าอีก ไม่มีน่าจะอายอะไรพี่
เนี่ยมันเป็นแบบ
อร่อย
ชั้นๆเลย
เขากำด้วย
เฮ้ยข้าวเหนียวดำเหรอ
ไอ้กะทิ
เฮ้ยน่ากิน
เขากำ แบบแตกในปาก
ดีกับเขาแล้วใช่ป่ะ
ก๊อบก๊อบก๊อบ
เฉยๆอ่ะ
ดูดิคิว
อะไร
บอกว่าเฉยๆด้วย
ทำไม
โหอุตส่าห์ง้อตั้งนาน
แล้วไปยืน <laughs> คือตอนซ้อมคืออะไรเนอร์ดีไหมพี่ขอโทษพี่ขอโทษเราไปยืนเขย่าเขาอะ
เห็นอยู่หลังเขาอะ
เออ
เออนะตอนไหน
เออเออไม่โกรธละ แต่ไม่ดี
นี่ไงก็เป็นอย่างนี้ไงเป็นแค่อย่างเงี้ย เธอไม่เคยง้อเรานานขนาดนี้เลยนะเว้ย
เราเล่นตัวนะ
เป็นคิวกินไม่ง้อแล้ว โกรธไม่มีสาเหตุเลย
ไร้สาระฮะ
ไม่มีสาระมีสาระ
แต่เอ็มดีไหมเอ็มลองเอ็มขยับ น่ากินอ่ะ
หมูจะหมดแล้วแกะกล่องใหม่ไป
กินเยอะผู้หญิงบ้านนะ
มาร้านนี้ออกมาตรงนี้อ๋อเดี๋ยวผมจะเป็นคนที่ไม่กลับบ้านเองครับ
อะไร
<laughs> พอสมมติมาหาร้านนี้อ๋อเดี๋ยวผมอยู่เองครับ
ไม่เข้าใจ
อ๋อที่เขาเอาเอ็กต้าไปเล่นแทนไง
พี่ไม่กลับบ้านเหรอ พี่ไม่กลับบ้านเหรอน้ำว่าน้ำกลับมา
อย่าง อยู่ในบ้านอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
เอ็มมาน้ำกับ
กับวันนี้เหรอ
กลับบ้าน
ก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วเนาะเออ
อืม
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
เราอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
เฮ้ย
มาตอนนี้ซ้อม
ไม่กินแล้วเหรอ
บินอยู่
เก็บตรงไม่ได้ รอนั่นรอนั่นก่อน